วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ขอขอบพระคุณค่ะคุณประกิตขาวทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาเขตเก้าค่ะ
ได้เลยนะครับ
ขานนามนะคะเราจะขานนามพร้อมๆกันทั้งหมดเก้าชื่อเก้ารางวัลด้วยกันค่ะ
ครับและชื่อแรกครับคุณ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอย
ขอเรียนเชิญถ้าท่านใดอยู่ในงานนะคะสามารถที่จะเดินมาข้างเวทีตอนนี้ได้เลยค่ะ
ครับท่านต่อไปนะครับผู้ที่ผู้โชคดีท่านต่อไปครับ เอาไว้ให้ดีด้วยนะครับ
ขออนุญาต spoil เล็กน้อยนะคะนอกเหนือจากพัดลมแล้วเรายังมีหม้อสุกี้หกหม้อ
ใช่ครับยังมีหม้อหุงข้าวนะครับอีกหนึ่งชิ้นนะครับ
แล้วก็พัดลมตัวเล็กแล้วพัดลมตัวใหญ่ก็มีตามหลังจากนี้นะคะ
ใช่แล้วละครับ
และในช่วงนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะท่านสมาชิก
และในค่ำคืนนี้นะครับนอกจากกิจกรรมลอยกระทงอันงดงามแล้วนะครับเรายังได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากธนาคารออมสินนะครับซึ่งได้ให้การสนับสนุนล่มสำหรับผู้ประกอบการตลาดน้ำคลองแหนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมบรรยากาศการท่องเที่ยวและสนับสนุนวิถีชุมชนของพี่น้องชาวคลองแหนะครับ ในโอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญนะครับ ในขณะนี้นะครับผมผมขอเรียนเชิญนะครับ ท่านรองนายกนะครับเทศบาลเมือง Khlong Hae นะครับและคณะผู้บริหารนะครับเทศบาลเมือง Khlong Hae ทุกท่านนะครับบนเวทีนะครับขอเรียนเชิญเลยครับ
อย่าลืมนะคะท่านคะกับการมอบรางวัลเพียงแค่รางวัลแรกทั้งหมด เก้ารางวัลด้วยกัน
วันเพ็ญ เดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
บริเวณ
ลอยลอยกระท
พร้อมกับหมายเลขโทรศัพท์และอีกส่วนหนึ่งนะคะจะเป็นส่วนที่ท่านนำเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานในการนำหมายเลขสลากมาชี้แจงในการรับรางวัลค่ะ
ตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการบันทึกภาพนะครับและ
ที่ท่านทำการเขียนชื่อและเบอร์โทรศัพท์หย่อนลงไปในกล่องท่านจะมีอีกหนึ่งส่วนนะคะที่เก็บไว้นั่นหมายความว่า
สิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอย
เรามีหมายเลขสลากอยู่ที่
ถ้าไม่มีนะครับขออนุญาตในการจับใหม่นะครับ
กระทง ลอยลอยกระทง
อีกหนึ่งรางวัลนะครับ
ลอยลอยกระทงลอยกระทง
อีกหนึ่งท่านนะครับคุณ
กันแล้ว
ยุหวานะครับ
ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
มีคุณ
รำวงวันลอยกระทง
มีคุณหรือเปล่านะครับคุณ
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
โอเค สี่ สาม สองหนึ่งโอเคนะครับเราเลือกไปครับ ดีไหมครับ แสดงตัวได้เลยนะครับ
ทีมดิจิตอลของเราเขานำ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ว่ารางวัลทั้งหมดนะครับได้จับแน่นอนนะครับ
และผู้ที่ได้รับรางวัลพัดลม ตัวใหญ่นะคะ
ถูกต้องเลยนะครับขอเชิญนะครับ ร่วมไทยกับพี่น้อง
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง
อีกโครงการส่งเสริมสืบสานภูมิปัญญาพัฒนาอาชีพชุมชนนะครับ
ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ช่วงแรกของการมอบของรางวัลเท่านั้นค่ะคุณปาล์มเดี๋ยวเรายังมีการทยอยจับสลากกันอยู่เรื่อยๆตลอดทั้ง
ใช่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้นะครับอย่าลืมนะครับเก็บฉลากแล้วก็อย่าลืมลงทะเบียนไว้ด้วยนะครับแล้วก็เก็บฉลากไว้เรียบร้อยด้วยเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ
ตอนนี้ขออนุญาตย้ำนะคะบริเวณโต๊ะลงทะเบียนนะคะเรายังคงเปิดโอกาสให้ทุกท่านนะคะได้ลงทะเบียนเขียนชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์นะคะแล้วก็จดสลากของท่านลงไปย้ำว่าสลากของเราจะเป็นบัตรแข็งมีสองส่วนด้วยกันค่ะส่วนแรกก็คือเขียนชื่อนามสกุลให้พิธีกรอ่านออกชัดๆด้วยนะคะ
ถูกต้องนะครับ
แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ของท่านส่วนที่สองนะคะจะเป็นส่วนของการที่ทางทีมงานจะทำการฉีกสลากออกและให้ท่านเขียนไว้นั่นหมายความว่าท่านจะมีหมายเลขสลากอยู่อย่างชัดเจนและทำการยืนยันสิทธิ์เมื่อท่านได้รับรางวัลนั้นๆจากทีมงานของเราค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับรวมทั้งฉลากนะครับจะต้องอยู่กับตัวเองนะครับและยังต้องอยู่ที่บริเวณด้านในเวทีตรงนี้ด้วย
วันเพ็ญ เดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
นะครับ
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ สิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ